สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับอดใจไม่ได้นะครับว่าจะพักแล้วนะครับพี่น้องครับได้ยินเสียงนกแล้วคนก็ลงเฟซว่าหมานควันเช้าแล้วนะครับ <laughs> ก็เลยอดใจไม่ได้ครับวันนี้ข้ามมาฟากภูอีกเหมือนเดิมนะครับ ให้เจ้าภาพนั้นพามานะครับ เห็นว่ามีเซียนนกอยู่นะครับเซียนแม็กบอกว่าแถวนี้แหละนะครับมีเซียนนกอยู่นะครับเล่นนกเหมือนกันนะครับก็เลยมาแต่ว่าท่านไม่อยู่ท่านไปเลี้ยงวัวแล้วครับ อันนี้เสียวัวนะครับ <laughs> นะมีนกอยู่2ตัวครับผมเซียนรุ่นเก่าตัวนี้ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยครับก็คือนกตัวนี้เห็นใช่ไหมว่าเป็น10
หลายอยู่ครับ
ปีแล้วนะครับนี่เสียงใหญ่นะครับอยู่มาเป็น 10 ปีแล้ว
ตะกี้โค้งกัน 60 กว่าน่ะ ข้างเทิง
นะครับมีนกอยู่2ตัว นะครับตรงนี้ นะครับบ้านท่านเนาะเห็นว่าไม่ขึ้นเข้าในหมู่บ้านเลยนะครับอยู่ที่นาเลยนอนสบายเลยนะครับนี่แหละ
เอาน้ำหมอกน้ำไหม้เลยนะติ
ผมก็ชอบแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ สบายสบาย นะครับทีมงานก็ มากันวันนี้3คนนะครับตอนแรกเซนแม็กว่าจะไม่มานะครับติดธุระ นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ายังไงเคลียร์บอกว่าเคลียร์เสร็จแล้วบอกว่านะแต่ไม่รู้ว่าเสร็จหรือยังนะ <laughs> เห็นว่ามาก็มากันเลยนะครับนุ่น จานแหลมก็เอานกแบบนอนไว้ที่บ้านเมียเลยนะครับผมอยู่ตรงนี้เลย นะครับนี่เซนแม็กเอ้าเซนแม็กสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เซนแม็กบอกว่าเมื่อวานนี้มา ไม่ถึง
ยังไม่ถึงครับ
ยังไม่ถึงจุด มันคือตรงนี้
ตรงนี้ครับ
เนี่ยครับที่เป็นร้อยไร่นะครับพี่น้องครับตรงนี้ นะเซนแม็กว่านกเยอะมากนะครับนกจะลงมากินเนี่ยนะครับ ไม่ได้มานานเรื่องเซียนตรงนี้
น่าจะ เกือบปีแล้ว
โอ้เป็นปีแล้ว
ครับเป็นปีน่าจะเป็นปีแล้วล่ะ
โอ้อย่างนั้นจำเลยนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็ กำลังพลางพระเนียด นะครับ อาจารย์แหลมคงขี้เกียจถามแล้วเจอกันทุกวันแล้ว ครับว่าโอ้โหนึกเลย
นี่ว่านั่น
ฮะ
ตั้งใจสิเอานก
วันนี้ตั้งใจเจ้านกโอ้โห เอา
ผ่านมาแล้ว2,000มาผ่านมา
ดีอยู่คนพลาด2วันผมพลาด4วันแล้วนี่นะวันนี้ถ้าไม่นั่นอีกก็เป็นวันที่5แล้วเจนแม็กเอ้ย <laughs> โอ้
ที่ไหนไม่ได้แล้ว ที่ไหน
นี่แหละครับทำไมเหตุผลเขาถึงเปลี่ยนจากแห้วเป็นสมหวังนะครับแต่ของพวกเรามันเปลี่ยนไม่ได้ก็ยังเป็นแห้วเหมือนเดิม <laughs>
ไม่ว่าจะเอาพี่จะว่าจะเอาพะโล้คือว่าจะพูดข้อตก
ฮะ แต่ละคนนี่นะครับพอ ตอนเย็นมานกไม่มีแต้มก็
ข้อตกเข้าละ
คอตก นะครับผมนะเอาโอเคครับขออนุญาต พรางพระเนียดก่อนแล้วกันนะครับเนาะครับก็เอานกลงแล้วครับผมพี่น้องครับไม่ไหวจริงๆ นะครับวันนี้มาตี ถิ่นนะครับเซียนใหญ่เลยนะครับผม เนาะ ก็นกมันไม่ค่อยคึกเท่าไหร่ครับตอนนี้ก็เป็นเวลานะครับ 4:57 น.นะครับผมเนาะ ก็นกลงแล้วนะครับ พอแล้วนะครับวันนี้ มันล้าครับผมยิ่งเดินยิ่งล้าก็เลยแบบอ้าว นะครับไม่ได้แล้วครับวันนี้ นะเพราะว่าเรามาตีถิ่นนะครับนี่ นะครับเจ้าถิ่นก็มีนกต่ออยู่นะครับ ส่วนจานแหลมก็ ยังไงไม่ทราบแกอาจจะลุ้นนะครับต่อไปแล้วมั้งนะครับเพราะยังไม่ค่ำ ได้อีกอยู่นะครับคอน5 โมง นะครับส่วนผมก็ พอแล้วครับนกเยอะครับนกเยอะจริงนะครับแต่ว่านก รู้พะเนียด นะครับนกรู้พะเนียดแน่นอน นะครับเนาะโอเคครับเดี๋ยวรอ อาจารย์แหลมนะครับสักนิดนึงนะครับ
อันนี้ก็ขอเขามาดอกนี่
ครับ ก็อาจารย์แหลมก็มาแล้วครับดูที่เหงื่อนะครับผมเปียกไปหมดแล้ว
บ่ได้แล้วครับ
นะครับ เมื่อวานนี้ พ่อเราบอกว่าอะไรนะบอกว่าป๋าขอดกับใครมานะอาจารย์แหลม
ปลาขอดกับปลาบัน
ป๋าขอดกับป๋าบันมานะครับเมื่อวานนี่ครับ
มันมาสามหลอกคู่ใจเพิ่นดิ
สามร้อยเลยเว้าอยู่ว่าเอ้า บันไว้ท่านน่ะนกมึงอันต่อนกขอดเขาบ่
<laughs>
เราก็หัวอยู่
ครับผมโอ้ นะครับพ่อก็อยู่อย่างนี้นะครับสบายเลยนะครับพี่น้องครับเหมือนบ้านเมื่อ 10-20 ปีที่ผ่านมา
ครับ
เนาะอาจารย์แหลมเนาะ ครับถือว่าเป็นบ้านรุ่นเก่านะครับเนาะอยู่แบบสบายใจนะครับผมเนาะนี่เจ้าของ นะครับพ่อบันกับพ่อขวัญหมันไหมล่ะพ่อเมื่อวานนี่
บ่ได้
ไม่หมัน
ไปเห็นนั่น ลักกันนี่ละห้อยบังไฟมาตกนี่ว่าซั่นดอก
<laughs> โอ้เห็นไหมเศร้านึกว่าไอ้อะไรนะบั้งไฟ
ดึงว่าแม่นบังไฟที่แรก
ใครมาตกที่นี่ <laughs>
บังไฟมาตกนี่เนาะว่าซั่นเลยเอิ้นว่าไปขวาดว่าซั่นบ้านว่าซั่น บังไฟตกนี่เด้ล่ะว่าซั่น
ฮะ
หูฟ้ากันหัวเลยว่า นกไข่ตัวต่ออยู่หั่นว่าซั่น
เออ โอ้ครับเหนียวเหนียวเหนียว
เรียกไว้มากกับอาจารย์เรียก
ครับ ก็
ต่อแต่นกเขาไหลว่าซั่นเอาต่อนกขวดน้ำ
ไม่มีแต้มนะครับ
แต่ว่า
ในพ่อ
ขันดีเด้นี่หอมนี่
ครับ
ฟาก
แม่น
ไปตกให้หน้าไป
ผมไปพุ่นละพู
ครับ
ให้หน้าพุ่น
เพราะว่ามีสามกุกใช่ไหมตรงนี้
สามกุกคนละเยอะย่อน
เอาเนี่ย
มีเถียงหน้าเถียง
วัด
นะครับตรงนี้
มีเถียงหน้าผู้โอ้ยรอดพุ่นละ
ตรงวัด
อืม
โอ้
ไปเลี้ยงงัว ช่วงเงินเขาแล้วไม่นั่น
บ่ได้
ครับ
เขาเกี่ยวออก
ไปขอซื้อวัด
อืม
เอาไปเลี้ยงน้ำใจผู้เนี่ยก็ลงให้หน้าเขาเนี่ย โอ้บักสามกุกยังอยู่ตัวเนี่ยวะบักตื้อก็ว่าคือกัน
โอ้ เสียงอะไรพ่อสามกุกเสียงอะไร
ฮะ
เสียงเล็กเสียงกลางเสียงใหญ่เสียงกลางโอ้กลางแก่
เสียงกลางกลางแก่พุ่นแล้ว
ครับ
ผมไปบ่ฮอดซื้อวัดไป
ซื้อวัดเลย
มาทั้งปี
ครับ
โอ้นกซุ่มเด้
แม่นแต่โอ้โหผ้
โอ
ช
มยอม
แสดงว่า
่วงเขาอันแก่น่ะบุ้ยแต่
เราไปไม่ถึงเนาะอาจารย์แหลมพ่อในว่านกตัวนี้10
แม่น
ปีแล้วพ่อนกตัวนี้
ไหน
นกที่พ่อเลี้ยงไว้อายุ10 ปีแล้ว
เจ้
เส้นแม็กว่าตัวใดตัวทั้งพุ่น
สิแม่นตัวนกห้อยลำเด้ขอน้ำบักงอมเด้น่ะ
โอ้ นึกว่าเป็นนก นึกว่าเป็นนกพ่อ
ตัวได้เนี่ยมันหลายปีแล้วบักเสียงใหญ่เด้อจังบ่ได้ต่อจักเที่ย
ครับ
บัดนี้มันอยากได้ก็เลยให้มันเอานกเสียงน้อยมาให้น่ะนกเลียวน่ะโอ้ยเลียวเสียงน้อยๆ ถ้าเกี่ยวเขาอยู่มันมาลักมันมาเปลี่ยนเอาจะหึงบุ ว่าสิให้มัน
ครับผม
ตัวนั้นเสียงใหญ่ออกที่แรกได้ตัวนึงเลย
ครับพี่น้องครับก็พาดูบรรยากาศนะครับบ้านเมื่อ
ผสมมาดูบ่
10
ไม่สมไหม
10-20 ปีได้เลยนะครับนี่แหละเป็นแบบนี้แหละครับภาคอีสานนะครับโอ้โหมาถ่ายทำหนัง
เพชรว่าดู
เก่าๆได้เลยนะครับนี่นะหาดูหาชมยากนะครับแบบนี้
สมไปเอาในเด้อบอกสองกุ๊กสามกุ๊กไว้นั่นสองกุ๊กก็มี
ท่าน
ผู้อ่างก็มี
พ่อบอกว่านอนอยู่ตรงนี้ตลอดครับไม่เคยเข้าไปในหมู่บ้านเลยนะครับ
จอด เทียงนั้นว่าจอดเทียงนั้นบ้าน
นี่ก็ให้พี่น้องที่
ไปจอดรถ
อยู่ทางภาคกลางนะครับไม่เคยเห็นนะครับอย่างนี้ก็ดูนะครับนี่คือบ้านอีสานจริงๆนะครับอย่างนี้แหละนะครับเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
เซียวพอเซียวเราคือพออย่างเราเอิ้นพ่อนี่แหละเอารถ
ถอดใจก่อนครับวันนี้เหนื่อยนอกจากแหลม ครับเหนื่อยอาจารย์แหลมก็เหนื่อยนะครับบอกแล้ว
พลาดแล้ว3 มือแล้ว
ว่ามือนึงได้ยินเขาอยู่มือเขาเนี่ย
เดี๋ยวสรุปคลิปเลยนะครับผมคุยกับพ่อก็สนุกสนานมันฮาวันนี้นะครับนานๆพ่อได้มีเพื่อนมาคุยด้วยนะครับสรุปแล้วนกตัวที่10 ปีแล้วเขาเปลี่ยนไปแล้วนะพ่อเนาะ โอ้
แล้วคันอยากได้ไปถามมึงเด้อน้ำบงอม
ครับ
เสียงไงเด้
ครับเป็นนกเสียงใหญ่เป็นนกติดตะข่าย ครับผมครับ
มันติดสองตัว ติดเลี้ยวหอยตัวหนึ่ง
ครับ
เลี้ยวตัวเสียงใหญ่ตัวหนึ่ง
ครับ
มาจะเลี้ยงงัวยามนี่ละขึ้นมาเนี่ยไม่ใส่ยี่ด่างเนี่ยมัน
อ๋อครับครับ
ใส่ไว้
ครับก็ไปแล้วนะครับว่าจะมาดูนกอันนี้พวกนี้เป็นนกใหม่นะพ่อเนาะพวกนี้เป็นนกใหม่
อันนี้เป็นนก อยู่โรงสีเนี่ยเขาซื้อมาบาทนี้มันเขาไว้
ครับผมเอาละพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับรอบหน้านะครับก็คงจะลุยกันใหม่นะครับวันสำหรับผมก็คือหมดแล้วนะครับช่วงนี้ก็รอทำงานรออีกทีก็ เสาร์อาทิตย์นะครับยาวๆไปนะครับสำหรับ การต่อนกนะครับในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานี้4 วัน 5 วันนี้ครับผม ไม่รู้ว่านกป่าเป็นตัวยังไงนะครับไม่รู้เลย ขาเป็นยังไงหัวเป็นยังไงลายเป็นยังไงไม่เห็นเลยครับตอนนี้5 วันแล้วครับติดเลย
เฝ้าไปสองเฝ้าไปสอง
ยิ่ง
สองสามแล้ว
ยิ่งต่อยิ่งเหนื่อยยิ่งล้าครับพี่น้องครับมันต่อกันเกินไปขนาดคนก็ล้าขนาดนี้นกจะล้าขนาดไหนครับพี่น้องครับถ้าเกิดเราไล่กันทุกวันทุกวันนะครับ เอาละพี่น้อง
ขึ้นกกไม้คือใส่
เอาละพี่น้องครับก็เช่นเคยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องอีกเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะทราบข้อมูลก่อนใครสำหรับผมกับอาจารย์แหลมรอติดตามตอนต่อไปเนาะอาจารย์แหลมเนาะครับผมสวัสดีครับอาจารย์แหลมพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อรอบหน้ามาเล่นด้วยใหม่นะพ่อเนาะครับ
มาลูก